คณะสงฆ์จังหวัดลำพูน สภาวัฒนธรรมจังหวัดลำพูน สภาวัฒนธรรมอำเภอเมืองลำพูน องค์การบริหารส่วนจังหวัดลำพูน ขอเชิญร่วมทำบุญ สิบเอ็ด รอบครูบา สิบเอ็ด มิถุนาห้าสาม ไหว้สาปารมี หนึ่งร้อยสามสิบสอง ปีครูบาเจ้าศรีวิชัย วันที่ สิบเอ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ณ วัดจามเทวี อำเภอเมือง จังหวัดลำพูน เพื่อสืบทอดเจตนา อุดมการณ์ของครูบาเจ้าในการทำนุบำรุงและเผยแพร่พระพุทธศาสนา นำปัจจัยส่วนหนึ่งเพื่อจัดสร้างพิพิธภัณฑ์ครูบาเจ้าศรีวิชัย ณ วัดจามเทวี ร่วมทำบุญอุทิศส่วนกุศลถวายแก่ครูบาเจ้าศรีวิชัย ร่วมส่งน้ำกู่ครูบาเจ้า ชมขบวนแห่ครัวทาน รับฟังการเสวนาในหัวข้อตนบุญแห่งล้านนา หรือใครว่าขบฏ และหัวข้อพระเครื่องเรื่องครูบา ชมซอพื้นเมืองเรื่องครูบาเจ้าศรีวิชัย การแสดงสื่อผสมชุดย่อคุณครูบาเจ้าศรีวิชัย ในวันที่ สิบเอ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ตั้งแต่ หกโมงเช้าเป็นต้นไป ณ วัดจามเทวี อำเภอเมือง จังหวัดลำพูน